เตรียมตัวเริ่มการทำลมหายใจ ให้วางจุดโฟกัสที่จุดบนสุดของศีรษะของเรา หายใจเข้าอย่างช้าๆ ค่อยๆเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณจักระที่หนึ่ง เกร็งหน้าท้องส่วนล่างจักระสอง ไล่ลมขึ้นมา เกร็งหน้าท้องส่วนบนจักระสาม และหายใจช้าๆ ให้พลังงานขึ้นมาตามท่อพลังงาน เราจะโปรแกรมร่างกายใหม่ ด้วยอารมณ์ชูใจ อะไรคือความกล้าหาญ สร้างมันขึ้นมา สอนให้ร่างกายได้รู้ว่า ความกล้าหาญรู้สึกยังไง ความรู้สึกของความไม่เกรงกลัว ความ วางจุดสนใจไปที่จักระที่หนึ่งของเรา บริเวณฝีเย็บ บริเวณต่อมเพศของเรา วางจุดสนใจไปที่จุดกึ่งกลางของจักระ เห็นดอกบัวที่มีแสงสีแดง สดใส สว่าง ให้หมุนดอกบัวนี้ตามเข็มนาฬิกา และให้คุณอวยพรจักระนี้ ด้วยความรู้สึกรัก ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพื่อยกระดับให้กับจักระนี้ กล่าวตามในใจว่า จักระที่หนึ่งได้เปิดทำงาน ในหัวใจของเรา หายใจออก ผ่อนคลาย สัมผัสความรู้สึก ในหัวใจของเรา ที่กำลังเบ่งบาน ทุกลมหายใจของเราคือการเติมความรัก สู่หัวใจ หายใจช้าๆ ให้ทุกคนเริ่มต้นที่การหายใจปราณ หายใจเข้า สี่ วิ กั้นหายใจ สี่ วิ และหายใจออกทางปาก แปด วิ เริ่มได้ค่ะ หายใจเข้า ได้เปิดรับพลังงานของต้นกำเนิดของเราแล้ว ในชีวิตประจำวันมีสิ่งต่างๆมากมายให้เรารู้สึกขอบคุณ เราก็แค่ทำการรับรู้ว่ารอบตัวมีอะไรบ้าง ขอบคุณธรรมชาติสำหรับอากาศที่มีอยู่อย่างมั่งคั่ง มีให้ฉันได้หายใจในทุกวัน ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมาในอีกวัน เป็นวันที่สุดแสนจะสดใส และโอกาสมากมายในวันนี้ ในการฝึกหายใจครั้งนี้ เราจะทำการหายใจเข้าออกด้วยท้องของเรา แบบสั้นและแรงทั้งหมดสามรอบ ให้ทุกคนทำตามเสียงนำนี้ได้เลย หายใจเข้าลึกๆ เริ่มต้นที่การสแกนร่างกายส่วนบน กล้ามเนื้อใบหน้า ศีรษะ ผ่อนคลาย สแกนหัวไหล่ หลังจากนี้ให้น้อมจิตตาม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระสุริยเทพพระอาทิตย์ ให้มาตั้งอยู่เหนือศีรษะของข้าพเจ้า และขอน้อมดอกบัวเพชรพันกลีบขนาดใหญ่จากพระแม่ไกอา ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในโหมดเอาตัวรอด สมองส่วนคิดวิเคราะห์ของคุณกำลังถูกปิดใช้งานอยู่ แล้วคุณจะตอบโต้ในสิ่งที่คุณอาจจะเสียใจภายหลัง มันไม่เป็นไร ลองหาที่นั่งพักเพื่อผ่อนคลายร่างกายสักครู่สิ เราจะมาใช้วิธีในการหายใจเข้า สาม วิ หายใจออกทางปาก เก้า วิ เพื่อผ่อนคลายร่างกายกัน ถ้าตอนนี้ร่างกายกำลังเกร็งอยู่ ขอให้ผ่อนคลายร่างกายทุกสัดส่วนเลย ถ้าอารมณ์มันรุนแรงมาก ก็ลองทำท่า Butterfly Hug ช่วยด้วยก็ได้นะ ให้นำแขนมาไขว้กัน โดยที่ให้มือของเราวางไว้บนไหล่ของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วตบเบาๆสลับไปมา ขอบคุณหัวใจของฉัน มันทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทำงานสอดคล้องกับสมองของฉันได้เป็นอย่างดี ขอบคุณระบบย่อยอาหารของฉัน มันทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันจับท้องของฉันด้วยความรักและความซาบซึ้ง ฉันสัมผัสได้ถึงการรักษาเยียวยาที่มันกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ในตอนนี้ฉันก็มองมาที่ร่างกายของตัวเองในกระจก ฉันมองมาที่ใบหน้า มองผ่านดวงตาของฉันอย่างตั้งใจ แล้วฉันก็รู้สึกดีมาก ฉันจึงอยากพูดกับคนในกระจกว่า คุณดูเป็นคนที่น่าทึ่งมาก ฉันตระหนักแล้วว่าจักรวาลทำงานตามกฎพลังงาน ฉันส่งพลังงานอะไรออกไป ฉันก็จะได้รับกลับมาแบบนั้น พลังงานที่สูงที่สุดของจักรวาล คือพลังงานของความรัก คือการได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างไม่เกรงกลัว และพลังงานที่เราสามารถฝึกฝนได้อย่างง่ายดายที่สุดในชีวิตประจำวันของเรา คือพลังงานของความซาบซึ้งขอบคุณ ฉันขอบคุณสำหรับอากาศที่ฉันได้รับโดยที่ฉันไม่ต้องพยายาม โดยที่ฉันไม่ต้องโหยหา เพราะทุกสิ่งได้รับการดูแลให้ฉันอย่างสมบูรณ์แบบเสมอ ฉันขอขอบคุณแม้กระทั่งความเจ็บปวดที่ผ่านมา เพราะมันช่วยให้ฉันได้เรียนรู้ในการกลับมาเป็นความรัก และเข้าใจสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็เจอทางออกเสมอ ฉันมาถูกทางเสมอ ฉันคือผู้ดึงดูด ฉันไม่ใช่ผู้ไล่ล่า ฉันไม่ต้องพยายามบังคับเปลี่ยนแปลงอะไรจากโลกภายนอก จิตวิญญาณของฉันคือส่วนหนึ่งของพระเจ้า ฉันลงมาเกิดเพื่อมีประสบการณ์ที่ดีที่สุด เพื่อสร้างชีวิตที่ฉันใฝ่ฝันที่ฉันชอบที่สุด มันไม่สำคัญเลยว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพลังงานที่ฉันส่งออกไปในตอนนี้ เพราะนี่คือตัวที่กำหนดชีวิตฉันเลยในการ